สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปกับช่าง Maitree วอเตอร์ช็อปนะครับอันนี้มาลงปั๊ม submerse นะครับ จากหลังคามาใต้ดินนะครับ ปั๊มขนาด2แรง AC/DC นะครับ ระบบไฮบริดนะครับ ของไบซันนะครับของโซลาร์ช็อป นะครับ7ใบพัดนะครับตัวนี้ใบพัดสแตนเลส
ตรงไหน
บ่อขนาด4นิ้วนะครับ ใช่ไหม4นิ้วใช่ไหม
ครับ4 นิ้วครับ
4นิ้วเจาะลึกเท่าไหร่นะ
260ครับ
200กว่าเมตรนะครับ แต่เราลง80น้ำจะมีอยู่ที่ประมาณ 6-70 เมตรนะครับ อันนี้น้ำเรามองเห็นประมาณ
4 เมตรครับ
4 เมตรนะครับ มองเห็นน้ำนะครับ
นี่ ก็เยอะนี่ละ
นี่ท่อเราเตรียมนะครับ เดี๋ยวจะลงนะครับ อันนี้จะใช้เป็นระบบ ไฮบริดนะครับ AC/DC แผงเราจะใช้6แผงนะครับ450 วัตต์ mono half cell นะครับ ของ LDK นะครับ เดี๋ยวตรงนั้น เราจะใส่แผงนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยนะครับ ช่างกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ หน้างานอยู่บ้านออนหลวย อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ที่พักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลงปั๊มนะครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ
วันนั้น144คือ
ปั๊ม AC/DC ระบบไฮบริดของไบซันนะครับ จากโซลาร์ช็อปนะครับ ถ้าเราใส่แผง mono half cell 450 วัตต์ 6 แผงนะครับ นี่กล่อง control นะครับ เฮ้เราผสมไฟนะเพราะแดดมัน น้อยมากนะครับ เราผสมไฟ ครับ อันนี้ก็กินกระแสอยู่ที่โวลต์อยู่ครับ ก็คือทั้ง AC/DC นะครับ 8 แอมป์นะครับ สูงสุดนะครับ รอบที่ 3,500 นะครับ วัตต์อยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ นี่โวลต์นะครับ เรามาดูน้ำกันนะครับ อันนี้ เราหย่อนลงไป 90 เมตรนะครับนี่ครับ บ่อขนาด 4 นิ้ว ท่อขนาดนิ้ว 4วันนี้ก็เบียดนะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำต่างแดงนะครับ น้ำตัวนี้ได้ประมาณ 2.5 คิวต่อชั่วโมงนะครับเราก็เลยต้องรีดท่อให้เหลือเล็กลงนะครับ ลง 90 เมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากติดโซลาร์เซลล์ on grid off grid โซลาร์ปั๊มก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ บริษัทวอเตอร์ช็อปแอนด์โซลาร์เซลล์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 087 598 6364 ช่าง Maitree ยินดีให้คำบริการและปรึกษาทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ